โอเคเรามาถึงแล้ว คอนโดน้ำเพชร อ่ะเดี๋ยวเรา หาที่จอดรถเนี่ยไปมุมนู้นก็ได้ โอ้ สองหลัง Samut Sakhon อ่ะเดี๋ยวเราติดต่อเปเตอร์ก่อนเพื่อนๆ Samut Sakhon นะ น้ำเพชร อุ้ย โอเปอเรเตอร์นี่ ติดต่อโอเปอเรเตอร์ก่อน โอเค ติดต่อโอเปอเรเตอร์ก่อน เราพักอยู่ที่บริษัทเอื้อ นฤมล น้ำเพชรนะโอเคบรรยากาศ จำกุญแจ
ค่ะใช่
300
ค่ะ
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคมีมัดจำกุญแจ แล้วเดี๋ยวได้คืนตอนที่จะ
ตอนคืนกุญแจค่ะเช็คเอาท์
ตอนคืนกุญแจเพื่อนๆ
อ่า ถ้าตอนเช้าลูกค้าจะให้ทำความสะอาดเอากุญแจมาไว้ข้างล่างนะคะ
อ๋อไว้ข้างล่างทำความสะอาดตามระเบียบ
ค่ะ ชั้น 3 นะคะห้อง11นะคะลูกค้า
ชั้น 3ชั้น3ห้อง11เพื่อนๆโอเค
ค่ะใช่ค่ะ
มัดจำ300 บาท มีลิฟต์ใช่ไหมฮะ โอเคขึ้นลิฟต์เพื่อนๆนี่ก็เขียนชื่อเรียบร้อยห้องอะไรนะผู้พัก ใช้เราจองผ่านระบบ ตึก1ชั้น3ของกินมีอะไรบ้างเผื่อดึกหิวกลางคืนเพื่อนๆพักอยู่ที่โรงแรม ของกิน อาหารเช้าไม่มีนะ อ๋อมีกาแฟให้ทานโอเค เราขึ้นลิฟต์นะครับชั้น3โอเค ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ครั้งแรก โอเค คีย์การ์ดแตะ โอเค อ่ะคีย์การ์ดแตะ อ่ะปึ้ง แล้วก็มีลิฟต์ ลิฟต์นะครับเพื่อนๆก่อนเข้ามา basic ต้องคีย์การ์ดแตะก่อน อ่ะบรรยากาศหน่อยเพื่อนๆคอนโดนะ รูปแบบคอนโด อ่ะเดี๋ยวเราโอ้โหนี่ระเบียบดีมากเลยว่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลยระบบระเบียบก็หลายขั้นตอนเหลือเกิน อ่ะเราเข้ามาแล้วชมบรรยากาศหน่อยโอ้หรูหราเหมือนกันนะเพื่อนๆกว้างมาก โซนแรกจะเป็นเตียงนะครับเตียงใหญ่มากครับ บรรยากาศ สีสวยงาม กระจกมุมด้านล่างมีระเบียงด้วย ครับ ทีวี โต๊ะนั่งทำงานได้ นะครับ อ้าวมาเดินหน่อยเดินหน่อย กว้างอยู่กว้างอยู่ เก๋ไก๋นะฮะ ชมบรรยากาศห้องก่อนนะว่า บรรยากาศโอเค นี่มุมโซฟา โซฟาอย่างดีเลยเพื่อนๆ สี สบายตา นะฮะ อีกมุมหนึ่ง กว้างอยู่นะครับเพื่อนๆ ได้ บรรยากาศสวยงาม เพื่อนๆสนใจนะครับเราโซนนี้ก็จะเป็น จังหวัด Samut Sakhon เพื่อนๆ ชมบรรยากาศหน่อย มีแก้วให้2ใบ นะครับมีแก้ว2ใบมีกาแฟตอนเช้า นะครับมีน้ำให้2ขวดตู้เย็นมินิ โอเค หน้าประตูก็จะเป็น ตู้แขวนเสื้อผ้า ตู้เก็บของ กว้าง ยังใหม่อยู่นะ โอเค อ่ะ มุมห้องน้ำบ้าง ห้องน้ำ มุมห้องน้ำบ้าง กว้างขวาง ผ้าเช็ดตัว นะครับ ซิงค์น้ำสวยงามถังขยะ กระจกบานเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆโรงแรมสไตล์คอนโด อ่ะ ก็จะเป็นมุมอาบน้ำแยกเป็นสัดส่วน สวยงาม อ่ะ ฝักบัว อ่ะชมบรรยากาศหน่อย อ้าวนั่งได้เลยอาบน้ำนะครับ นั่งให้ฝักบัวลดใส่หัว ได้อยู่บรรยากาศ ทำได้สวยชอบ มี สระผมสบู่เนาะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับน้ำเพชร คอนโด อยู่โซน Samut Sakhon นะครับผ่านบิ๊กซีมาเมื่อกี้หน่อยนึงผ่านแมคโครมา บรรยากาศโอเคนะครับน้ำเพชร นะครับคอนโด แอร์เบลเลอร์เลยนะฮะ สวยงามสวยงาม เพื่อเป็นไอเดียจัดห้องนะเพื่อนๆนะ โอเคเราก็รีวิวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศอ่ะสักหน่อยข้างนอก อยู่ใจกลางสมุทรสาครนี่ แอร์เย็นฉ่ำ อ่ะน้องๆรออยู่ ตรงนี้ Samut Sakhon เนาะโอ้ จันเดี่ยวพากินข้าว โอ้บรรยากาศใช้ได้จะได้น้ำเพชรคอนโด บรรยากาศเพื่อนๆ ตะวันจะลับฟ้า ที่จอดรถกว้างขวางเพื่อนๆนะ ที่จอดรถกว้างขวาง โอ้โอเค เราเห็นเซ็นทรัลฝั่งเส้นพระราม2เซ็นทรัลนี่เห็นโดมตึก